ผู้ตู้มาเบิ่งนั่นก็ฮู้กันแน่บ่แม่นผู้หักยางไผ
บ่
วันนี้ผู้บ่าวมาหยังเด้นี่เด้
ติดใจผู้สาว
ติดใจผู้สาว
สบายดีปะลูก
โอ้ย สบายดีเด้อ น้องตีหนึ่งเด้อ มาหาผู้สาว มาหาผู้สาวหยอง เอาไปผิงไป บ่ชวนบิวไปเฉย สบายดีป้าลุง สบายดี โอ้โห
พิงไปเลย
อย่าหรอก ให้ไปก็พอเตียงก็ได้
เย้
เดี๋ยวไปกินนมให้ผู้บ่าวเบิ่งนี่ นี่ นี่นะผู้สาวสิ ผู้สาวไปนอนเว็นมื้อนี้ตีหนึ่งเอ้ย มื้อนี้นอนไวมื้อนี้น่ะ
อันนี้ก็บ่ได้นอนเลย แต่เก่าไปโรงเรียนน่ะนอน
ใช้เค้กตัวนี้ เอาเค้กมาให้น้องกินนำหน่อย
เค้กมัน
กินบ่
ไปเบิ่ง
เบิ่งไป
มันหลายโพด
มันหลายโพด
หลายเกิน
หลายเกิน
หลายเกิน ไปไหมลูก เอาดูหาเงินตัดให้ไป เอาเงินตัดเค้กให้แน่ นะหำ คือเพิ่นส่งบอกแล้วว่า เอาอย่าหรอกเฒ่าเอ้ย อย่าหรอกว่า นมสี่กล่องหนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นคิดว่าเจ้าน่ะ คิดว่าอันตัวอันให้ตีหนึ่งกิน อันนี้ต่างหาก เพิ่นว่า
เออ บ่แม่น แม่นแหละ
แม่น้องมิลลี่สิจัก
เพิ่นก็กินนำกันหมดทุกคนหั่นแหละ
เออ นั่นเด้
เออ เออ เออ
เลยโทรบอก บอกแต่คืนนี้ก็บอก
เอาเงิน
ไปแล้วบ่
ไป แม่เอาเงิน
ให้เฮาตะแคง
บ่ มันก็แข็งแล้วล่ะ ใส่ตู้เย็น
บ่จ่ายเอื้อยแล้วเพิ่นว่า
อ้าว นั่งกินกับน้องอยู่รุมบ่ ให้บ่วงคืนเดียว เนี่ย อันนี้บ่วงนี่ ไอ้เฮ็ดเสื้อนั่นเป็นสีฟ้าเนี่ย เออ อาทิชชู่เปียกมาเลยลูก หน้าสาดนี่มันปูอัน เปลี่ยนใหม่นี่ เปลี่ยนขางไม่มานั่งก็ได้
โตมีอันนั้นประตูอยู่ทางนั้น ประตูมันยังเอาอุ้มยัง
แม่เอมิลี่เอาเค้กมาให้กินเลย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย ไอ้บิวว่ะ ฮะ ไอ้บิวกินนะฮะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ หามลูก หาม หามมูนออกมัน
โอ้ย มันน้อยๆ ก็ตื่นแล้วบ่นี่
มันน้อยๆ ก็ตื่นแล้วบ่
น้องตีนี่ตื่นแล้ว
กินนี่ตื่นแล้ว พี่หามานั่งดิ เอากล่องนั้นมาให้แม่พี่ลูก เพิ่นยังดิดในบ่ ดินโซฟานี่บ่
อยู่แต่ยังอายแหละ
มาให้มา จนได้ค่ำนะ จนได้ค่ำเมือได้หาลมซะ
ไม่ทำ ไม่ทำเมือแล้ว อย่าโอ๊ะปาก
พอขึ้นเชโปนเพิ่นบ่
แม่
เออ
แล้วขึ้นไปว่านนี่หาก็ฮอดตอนค่ำๆ นะ โอ๊ะปาก กินได้ไหม นั่งใช้
เฮ้ย หีบาลาดนี่ ขึ้นมาลาดนี่ ช่วยเอามาดิ่มพี่ลูก
ไปไหม
นั่งกับแม่มา ฉันมานั่งกับแม่ก็มาแล้ว
ไผก็ไต้บ่ได้ ไผบ่มา กระตู้นั่นได้อยู่ ให้โทร
มันก็เป็นอันนั้นเนาะ
บอกทำมาเบิ่งกัน ไฟแดงนี่
มันบ่เป็นไฟบ่มา มาอยู่ มันยันมันฟันหมวกอันนี้เนี่ย มีเนี่ยมันขาด
ลมหนาวจังติ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง โอ้ย บิวเอาไว้ให้ ในยังบ่เบิดอยู่เนาะบิว
จงไว้ได้เดียวนึงยังหมดอยู่เลย
บ่ได้กินเนาะ บ่ได้ให้มันกินหวาน
แซ่บเนาะ ยังแซ่บกว่าเก่าเนาะ
มันในกว่าผมเจ้าลูก มันแห้งเลยมะ
ว่างอยู่บ่ มาเบิ่งไฟนำห้านแน่
เขายันไฟบ่ ว่าไฟบ่พอ ว่ามันตัดตอนนั้นเนาะ
ไฟอยู่เฮือนเฮามาอยู่บ่จ๊ะ อยู่พี้นะ อันตู้เย็น ตู้เย็นอันนั้นหม่องกันว่าใส่เครื่องน่ะได้ แต่ว่าเปิดไฟน่ะเปิดบ่ได้ แต่กล้องวงจรน่ะก็บ่ได้ แต่โทรทัศน์ซื้อมาใหม่น่ะก็บ่ได้
บ่ ปกติเราเป็นลูกเสือ
มันผู้ว่ากินบ่ได้ใส่เต้าอะไรบิวเอ้ย อันประตูนี้ลูกล่ะ อันนี้มันลมนอก
มัน
มันหนาวเลยค่ะ อัดดู อัดดู อัดดู
อัดเป็นบ่
อัดดู เดือดมันดู
เดือดไป
ไป
ชิมเบิ่ง แซ่บหลาย
หาวแน่ไอ้บิวชิมเบิ่ง
เอาขนมไปน้อง อยากกินขนมมาจ้ะ บิว
บ่ ยังอายได้ ยังใหม่ได้เท่าของเพิ่นผู้ใด
เห็นบ่มื้อนั้นติ
เออ เห็นบ่มื้อนั้น
ชวนเมือก็บ่เมือมื้อนั้นนะ
อันนี้ก็สมัยก่อนให้นั่งสักพัก
เออ
เพิ่นสิเป็นแบบนี้ดอกหมากเพิ่นนะ
ลมเนาะ อู้ เสียวลมแฮง
ลมคักอันนี้เหรอ
มาจากนี่ นี่ก็นอน ไปได้มาพี่รอด ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห
ไอ้บิวมัดผมเลย
ไปเลย ไปใช่เพิ่นน่ะ
ผู้เล่นผู้ขึ้นมา
เอานมให้ผู้ว่ากินจักตีหนึ่ง แม่ไปเอาเอ้ยบิวไป หาเอ้ยบิวไปเลยเพิ่น
มึงเมาหลินยังไม่อาบน้ำเลย ส่งด้วย
ไปผู้อื่นไปโรงเรียนนำกันเลยค่ะ
เอาไปลองไป
เอาไปทางไหนอีก
เพิ่นตู้เย็นพุ่นน่ะ เปิดตู้เย็นมาไหนแต่เสือเพิ่น
เห็นบ่ นี่
ดิพี่ดา บึงบึงบึงมาแล้วพี่ดา พี่ดา พี่ดา <laughs> ปากเขียวแท้ ปากสีฟ้านึงอันนี้
ส่องเอามาให้ผู้บ่าวเด้
บ่ได้กิน
ให้น้องเลือกดูน้องเลือกตัวใดเหรอเอาตัวใดเหรอถามดู
เออบ่กินก็บ่กินตั้งไว้นี่แหละ เนี่ยบิว
อันมันจุกผมกันลูกหลานมันหายมือก็น่ะ
จุบไปก่อนดูอันเค
ได้ตรงนี้น่ะหยองฮะ
คือว่าใช้ชุดนอนดอด
เอาโต๊ะไป
ว่ะ เอ้ย
มาไม่ลูก
วันเกิดทันนี้ บ่อยากเมื่อ
เออ เนาะ
วันเกิดคือบ่อยากเมื่อวันเกิด
นี่ดีกว่าวันมือวันเกิดอยากมื้อ
ปากเหล่เทศกินยังหนู
โอเค สีฟ้าหนึ่ง มื้อนั่นนะติวิวพ่อชวนกับบ่เมื่อติ
เอ้าเราอยู่ได้วันเกิดเด้คืออยากมือนะ
นี่ก็แม่
จืดดิ
เดี๋ยวสาวมันหายได้สาว
เอาไปที่กันแล้วค่ะจะได้จะเห็นบ่คือมื้อนั้นกัน
ผู้สาวโอ้ไปโรงเรียนนั่นผู้บ่าวกอดคอทุกคนได้ผู้ว่าผู้สาวเพิ่นนี่นะ
ให้คักดิ
อยากกินเย็นไหมว่าอยู่ กระดาษชูว่าเช็ดปากก็ลูกไป
มื้อนั้นเห็นว่ามื้อเพิ่นจับไม้น่ะบ่าวเบียร์ข้างหนึงบ่าวแอมข้างหนึงแม่นบ่บิวบ่าวยังไกลข้างน้องเชิญน่ะ
บัดใหญ่มากเลยบิวมีรถนี่ไปไปไปชวนว่าไปเลยเนาะ
ผู้บ่าวอยู่ชิโน่ดิผู้บ่าวก็บ่
น้ำปกติเนี่ย ตีบอกปกติ
ใช่น้องได้เนาะ
กินเย็นนะ มันเข่ากินกินแต่เย็นน่ะ มันกินมันหลังนะลูกกินมาหาแม่
กินได้
มาไหม ว่าจะทานตรงไหน มาจุกมันก่อนน้ำสิลนจะได้กินนะมะ
มาจุไว้ก่อนลูกผมมันฟูน่ะ ตัวใส่แล้วมันเขียวนะ เนี่ยผมงามทำดีเอ้ยเนี่ยผมผู้สาวกัน
ว่ายังอายอยู่
น่ะอย่าไป
ว่ายังอายอยู่ยังบ่ได้ แต่น้องหันหายบ่ว่า
น่ะจะมาทำเบิ่งดิ้งนี่น่ะจะได้ไปเปิดดิ้งให้เบิ่งนี่เบิ่งว่า
มีดีแม่ค่ะไอ้บิวใหญ่ซ้ำเห็นบ่
คุณนะฮะเขาถัดน้ำผาคุณนะ อุ้ย
มีดีว่ะ
กำลังเบิ่งอยู่ ให้แบบว่าก่อน
ให้รับไปตั้งอยู่บ้านเพิ่น
บ่ตัวนั้นมาอยู่ตัวนั้นตู้ดังเพิ่น มันเป็นไพ่เป็นหมวดเลยเป็นหมวดเป็นหมวดไฟหมวดมัน กันดับมันบ่มาเลยแล้วดับ
ไพ่บ่ถึงไม่ได้บิว อ้ายเปิดให้สองเทื่อบ่พูดมันรับสองเทื่อแล้วมันนี่บ่
ดับได้อยู่คุณขอก็ว่าอยู่ในเขาสีปลดไทยเขา
แม่นใช่แล้วเพิ่นบ้านบ้าน
เออเพิ่นประกาศอยู่เลย
ยังบ่มาอยู่เฮือนกัน แม่ลมสุด
เพลงเขาถัดดำหน่วยไพ่บ่ถึงหมูเป็นตายที่แต่
เปิดเพลงข้าง
อืม
มันยังน่ะ นั่งยังน่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ พังก็มันบอก ไปนั่งมันบอก เอาไว้ลูก
มาจุกไว้ลูกล่ะ มาจุกไว้ในผู้บ่าวย่านได้อยู่เนาะ เนาะ ตี 1 เนาะ ตี 1 ย่านผมไว้บิว ใช้ขนม ไปเอาขนมมาให้น้องตี 1 กินนะ เอาบ่ขนมลูกสาว เอาบ่ เอาขนมลูกสาว เอาบ่ เอาขนมลูกสาวให้น้องไปลูก นมแจ็คบ่ เอานมแจ็คกับนมลูกสาววางด้วย ให้น้องเลือกดู บิวบ่จักได้นมแจ็คนะ ไป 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 เฮ้ย ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ ไป มาสินอนจะเป็นหยัง จะได้ปกนั่น จะได้ดึงนั่น จะได้ดึงอันนี้อยู่ ผมมันหอมบ่ หอมบ่ เห็นบ่หั่นน่ะ มามี ไผมามี
มามี มามี เพิ่นเอิ้นแม่ โอ้ย นอนนี่ว่ะ
ไปแม่ เอาขนมให้น้องลูก
เออ ไปอยู่ แม่อยู่
เดี๋ยวเราชูนเค้กนะฮะลูก หัวเข่านะ อย่ามาแม่
มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนน่ะ ไปโรงเรียนนำกันเนี่ย
อย่ามา
ไอ้ได้สิไปก่อนเจ้าบ่ เจ้าบ่คือ
มึงเนี่ยเต้านมผู้สาวนะ
เห็นบ่ คือน้องเชื่อว่าตอนเช้าอยากไปละ อันไปหลังหมู่ มาตอนไปฮับมันจะก่อนหมู่
อันนี้การละคำไปฮับ น้ำหลังให้ ให้แต่ไปก่อน ไปเอาก่อน
ครูเพิ่นก็ยังบอกอยู่ คันผู้ใดไปใหม่นั่นไปเอาก่อนหมู่ มันจังบ่ให้
เออ นั่นแหละเพิ่นบอกนะ
เออ
ยานมจะบ่หมอนะ
ตอนแรกนะยาแหละ นี่พอไปโรงเรียน เจ้าครูเพิ่นว่าให้กินอีก ย่านเห็นหมู่กินแล้วย่านอยากหมู่เด้
เฮ็ดอ่ะ
ไปดื้อลูกนี่
ไปสิดื้อลูก
ใส่ถุงมาให้เพิ่นอีก จับมากินอีกบัดนี้ แต่กลางเว้นบ่ได้กิน กินกลางคืนตอนนอนแหละ
ใช่ปะ
ใช่ปะ
ถ้าเบิ่งดินนะ ดินสีฟ้านะ
กินแล้วบ่กิน
เอาพวกลูกมือดิมือเปื้อน
ในมือสีฟ้าเลยน่ะ
อย่ามาลูก อย่ามา
เอ้ย อยู่ 4 ปี 4 ปีปลายกิน ยังแบกเต้านมอยู่อันนี้
ไปแม่เอาน้ำมาให้ผู้บ่าวกินดีกว่า น้ำก็บ่มาให้ผู้บ่าวกิน ว่าถือบ่ไปตู้
เออ ไปสิดื้อลูก
นับไปน้ำในแพ็คมาให้แม่ยายกินนี่ลูก น้ำในแพ็ค
ฮับซ่ากะมื้อนั้นกะ
ไปลูกไป ไปคนเก่งแม่
น้องบิวกับน้องเชอร์มาก่อนกะ แม่คือมาเอาซ่าแท้ ให้เด้ ให้ก็บ่ดัง แต่น้ำตาออกมาแหละ นั่งเบะแหละ แต่บ่ให้เสียงดัง นั่งเบะแหละ ย่านแม่บ่ไปฮับ
แม่ฮับอยู่
แม่ฮับอยู่
มื้อแลงแม่ไปฮับอยู่โรงแรม
นี่ตัวเฒ่าแล้วจัก
มื้อนั้นก็ไห้ว่าบิวลี่จนหัวเนาะ บิวลี่
บ่บิว แม่นบ่ ตัวเห็นว่าน้องไห้นะ
เห็นอยู่
น้องไห้แบบใด
นั่งกับแม่แล้ว
นั่งกับแม่แล้ว <laughs> เฮ็ดแบบใดไห้นะ
เบะ
เฮ็ดแบบใด เอ๊ะ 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 ใช่
อย่านะ อย่าหวีผมก็ได้หวีเฮ็ดซะ
จุกไว้ก่อนลูก ไว้ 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 มันสินอนจังอันนั้นไว้ นี่ให้น้องสิตื่น น้องตื่น น้องมืนตานี่นะ เบิ่งหาปากนะ เบิ่งหาปากตัวนะ บอกมาดินะ สีฟ้านะ เขียวชิรุดเลยฮะ
ปากกะเลย ไปสั่งกาเลย
แซ่บอยู่
ปากเลย
เอาน้ำ เอาน้ำให้น้องกินได้หลาน น้ำแค่ น้องแค่นเค้กได้ค่ะ บิว ได้ผู้สาวก็ใส่บ่ได้ย้อนเด้อผู้สาวเด้อ จะได้ผู้บ่าวแค้นเค้กได้ค่ะ เค้กคาคอเราได้ค่ะลูก ไว้ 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 เอาน้ำมาให้น้องกินเด้อ น้ำเย็นเด้อ ไปดูล่ะ
เล่นเขียวนะ
เฮ้ย มือนั้น
ไม่ได้น้องคะ น้องแค้นเค้กได้นี่ค่ะ คอจะรอจะรออยู่น่ะ
สิกินหยังก็ตามมือนี่ไปก่อนโลด
เฮ้ย ดินสีฟ้าเลย เอาไว้ลูก ใส่แล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
อ่ะ นี่เพิ่นจะแตกนะ
เพิ่นนั่นแหละ
นางเล่นเลยเนี่ย
น้ำเด้อ แต่เอาน้ำเย็นนี่ คือบ่เอาน้ำนี่
อ้าว แม่บอกนะน้ำเย็นเนาะ
น้ำเย็นก็ได้เอา
ขอบใจดีว่ะ กินเอาไว้ดี
นั่งลง นั่งลง นั่งลงลูก
เตะรุมกันเนาะ
นั่งไว้ดินน้ำกันนะ
ถือเค้กได้เนาะ มัดก่อนจุกนะ ผมในไพ่ตายังมาน่ะป้า อ้าว จ้ะ อีตายังตัว แต่แท้เอาคำ เมื่อนั้นระบวชบ่
บวชแล้ว
เออ เอาคำ ว่าไทยเขาหล่นก็ตัวเองขึ้นเนาะ
คือหลุดอยู่สิ
เออ คือหลุดอยู่ บอกดูวิว เอาคำเขาหล่นวิว
คำเอ้ย จะคือบ่หล่นเดี๋ยวจะเป็นหยังดอก
ไฟฟ้าดับเหรอ โอเค อย่างนี้แบบโอเค
แต่ถามว่าก็เป็นหยังคือบ่หล่น
แล้วบ่มี วีวีไปอย่างนั้น
เนาะ ขี้ได้เนาะ หัวพึ่งเนาะ โอ้ ตรงมาแล้วบาดหัวพึ่งเนาะ ล้างหัวใหม่ๆ ก็แห้งพึ่งเลยล่ะ
เกี่ยวเลย พี่ พี่ สีนั่ง
พี่นะเอ้ย พี่
ปิดประตูลูก ปิดประตู พี่เอ้ยบิวเข้ามาทางนี้ ปิดประตูไว้
พี่นะ เออ บิวอยู่พี่น่ะ เออ บิวเกี่ยวพี่เด้อ
นั่งกินถ่าตัวเอง เออ กิน
ถ่ารับเด้อ
เอ้า ก็ว่าอยู่ ว่าไผบ่มาบ่แม่นว่ะ
มันเบรกเกอร์มันตัดแล้ว
โอ้ย
ไฟฟ้าลับ
มีหม่องมันช็อตเนาะคำบ่
มาพี้ มาพี้ ไฟไหม้คือตอนนั้น
เด้อ ไฟช็อตเด้
มานั่งนอกพี้
ไฟไหม้คือตอนนั้นน่ะ แต่จำได้นะ
บ่ได้เปิดดี
มีขยะ
ย่านแล้ว ย่านไฟช็อต
อย่าไฟไหม้เด้อ เห็นบ่ตอนนี้
ย่านบ่
เอ้า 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 เอ้า
ย่าน แม่ย่าน แม่ย่าน
เอ้ย
แม่ย่าน
มื้อแน่
ที่ตะกี้หันได้
ทางแม่น้องตีหนึ่งเอาบิวบ่มัดผมหมอนมันมัดให้มันลงมา
ถามน้องดูว่ามันเกิดเอ้ยบิวม่วนบ่
มันเกิดม่วนบ่
ม่วนบ่ เว้าเก่ง
ม่วนอยู่น่ะ
บ่สิบ่เว้าดัง อายเด้
เออ
คนขี้อาย
มันจะเท่าอมเต้าก็อายผู้เว้านี่ อุ้ย อยากนอนในวันนี้นะ จะฮู้อยู่นี่นะ
นอนเด้อ อยากนอนกัน
เอาเดือเธอถ่าย จักโมงก็ตอนนี้ 5 โมง 6 โมงจังนอน ชัดแจ้งเลย
อ๋อ 5 โมงแล้วบ่นอนก็อย่าลูก มันสิตื่นตอนดึกหั่น ไปนอนชัดแจ้งยังสวยเด้อ
ถ้าเบิ่งดูเบิ่งอะ ค่ำรถจังได้แตกต่ำต่ำคือตอนนั้นนะฮะ คนน้อยเดียวแล้ว คนบ่หลาย
เพิ่นเมือ
เพิ่นไปใส่เบิดเลยว่ะ เราเห็นบ่
เออ
เมือแล้วมื้อนี้
เบิดแล้วบ่ เบิดวันเกิดเลย
มาวันเกิดบิวชื่อว่า
เพิ่นบ่แม่นวันเกิดบิวดี้เด้
แล้วก็ว่าเป็นธรรมดาบ่ได้บ่
อย่าแล้ว เฮ็ดมื้อเดียวก็พอแล้ว นี่เจ้ากลับมายังมื้อ
จะมายังวันนี้
เจ้ามายัง
บ่
พอจะบอกมายัง
พอเลยขึ้นกับไผจะหา
ขึ้นคนเดียว
ขี่จักรบ่
บ่ นั่งรถ
นั่งสายทางติ เออ
บ่ได้ไปเหนือ
แม่น
เอ้า
มาแล้วก็ไปแล้วมาอยู่ ไปว่านนี่ ไป
นั่งรถสายทางไปแต่ไปนำหมู่อยู่พุ้นบ่
แม่น นั่งกินเลย
อันใหญ่ยัง
นั่งกิน
อันใหญ่ยัง
ไอ้บิวเอาใหญ่ยังบ่แม่นสิยับค่ะ
เบิ่งในดินน้อง ดินน้อง
แล้วก็เอาทุกทีรถใหญ่ขึ้นไปนะหมู่
อุ้ย หมู่ขึ้นเบิดเลยเด้วะ
เออ
เดี๋ยว
แม่
จะโทรน้องบิว
ดินน้อง ดินน้อง ดินน้อง
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ดินน้อง ดินน้อง เขียว
เขียว สีฟ้าแล้วว่ะ
เขียว
สีฟ้า
เตนเอ้ย เตนตัวนี้บ่รอด เตนนะ
ใจจำ
บ่ได้ถึงได้ โอ้ย จำได้อยู่เว้ย เอาจานนะ
มาพี่หล่ะ แม่มัดให้ก็ได้มา มา มา บิวมัดเป็น มันเป็นได้ แม่ แม่ กิบจำปานี่มา
ไปโรงเรียนสาวครูให้ให้
เออ
นั่งกิน
เอาไว้ลูก
จำเนาะ แล้วก็ล้างเอา
เลิกวันเกิดได้ใช่ไหม อยู่ที่วิว หมู่ก็บ่มีเพิ่น มีมื้อเดียว คึดคืนเลย แตกไผแตกมันแหละ อาจจะช่วยน้องเช็ดในดอก ชูเปียกให้ชูดิ บ่ได้บ่ลูก เอามาเงินนี่ไว้ ไปไป ไว้ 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 เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเอื้อยอะ ฮะ มึงเอาคำได้เฮ็ดหยังวิว วิว มันได้เช็ดได้เลยฮะ
เบิ่งตุ่นเด้อ
มันเบิ่งตุ่นยันมาอยากเมืออยู่
ได้บ่
ห้องเอาคำได้บ่เหรอ อันนี้ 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 นั่น เปลี่ยนกันเอาเลย ตัวก็เอาได้ก็ให้น้องตีดึงไปเอาฝั่งนั้น อันนี้ แล้วก็เมื่อยคือกัน <laughs> ดึงแล้ว เริ่มดึงแล้วเฮ้ย เอ้ย สบายดีปะลุงงามๆ เลย ไผก็สบายดีปะลุงงามๆ นี่ เอ้ย นั่งเอาเลย นั่งเอาเลย ไผสินอนบ่จ้ะ
สบายดีเลย สบายดีด้วยจ้ะ
เฮ้ย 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 เบิ่งดูผู้บ่าวผู้สาว เบิ่งดูหา สบายดีปะลุง อุ้ย เฮ็ดน้องก็เด้อ นี่นะ ปุ้งอยู่ฟังนี่ โอ้ย เฮ็ดน้องเลยเนาะ มือตัวน่ะเจ็บๆ เลยนะ
สบายดีปะลุงกันได้ลูก
โอ้ย ผู้สาวตกแต่ง อ้าว ผู้สาว ตีหนึ่ง มึงได้ผู้สาวตกแตกตกแตกไว้ อายผู้สาว อายผู้บ่าว ลูกผู้สาวกะ บ่ จ้างเฮ็ดแท้นี่ เนาะ
จอมยุทธ
แม่ใจนี่เอื้อยจะน่ะตดใส่เลย ตดใส่แม่ย่าเลย ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ได้ยินนี่ว่าผู้สาวตดใส่น่ะ ตีหนึ่ง สบายดีป้าลุงก่อน โดย
พี่น้องตื่น
เอื้อยจะแตกแค่เพราะว่าเฮาแต่นี่ แต่นี่ ว้าย เอื้อยกะ
จ้ากระโดด ตุจ้า
ตุจ้าลูก ตุจ้า
สบายดีป้าลุง
อุ๊ย นอนหากะตื่น นอนหลับแดง กินถึงน้องเลยลูก เอาแม่ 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 ไฟก็เปิดบ่ได้ มันมืดได้นี่ ค่ำมาเลย ตืด อืด ตีนถึงน้องเลยลูก